ตัวคูณมาแล้ว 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 คูณอีกหน่อย คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น เนื้อหามีความไม่เหมาะสมสำหรับผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ ไม่แนะนำให้ทำตามนะครับผม โอเคครับผมก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ เออวันนี้ก็มาเจอกันในเกม Sweet Bonanza นะครับผมวันนี้ทุนมาหนาหน่อยนะ หมื่นเก้าพัน บาทนะครับผมเออ มา bet เท่าไหร่ดีทุกคนวันนี้ อืม bet หนักๆเลยเนาะวันนี้ขอจัดหนักหน่อยแล้วกัน ไป <coughs> ซื้อไปเลยนะ วันนี้เออห้าพันบาทนะทุกคนนะ สิบ free spin นะครับผมเออ มาดิ กล้วยไม่เข้าเฉยเลยเมื่อกี้ เออ แตงโมมาอยู่ ตัวคูณอย่างเยอะทุกคน เออ ไอ้ม่วงไม่มาเมื่อกี้ เออ สวย มาดิ คูณสิบสอง สามร้อย โอ้โห อะไรครับเนี่ย มาดิ หือ โอ้โห ไม่เข้าได้ไงอะโอ้โหองุ่นไม่เข้าเฉยเลย ดูทุกคน หมุนฟรีไป ได้มาพันเดียว โอ้โห มา เพิ่มเบ็ดหน่อยทุกคน เท่าไหร่ดี มาดิ แปดพันไป <coughs> โทษทีวันนี้ทุนหนาหน่อยนะ กินผมก็ยากหน่อยเด้อ เอาแค่นั้นแหละ มาดิ หือ หือ ได้อยู่มา ต่อหรือเปล่า สวย ตัวคูณอยู่ไหน ตัวคูณหน่อยครับ หือ เขียวมาดิ โอ้โห ตัวคูณสูงแค่สิบนะ สามพันบาทนะครับ เออ มาดิ ต่อเปล่า เออ มา ต่ออีกหน่อย หืม คูณสี่เท่าไหร่ สามร้อยยี่สิบบาท โอ้ จบข่าว พระราชสำนัก อื้อหือ มา ต่อ สวย ตัวคูณก่อน ตัวคูณก่อน ขอตัวคูณก่อน ขอตัวคูณก่อน โอ้โห ตัวคูณไม่มาทุกคน เออ มาดิดอกเดียวว่าไง อือหือ แคนดี้ม่วงไม่มาว่ะ เสียดาย เอาดิ เอา มา เอา เอาให้สุด จะกินก็กินผมให้สุดนะ แต่โทษที เดี๋ยวได้อีกรอบหนึ่งเดี๋ยวเจอกันอีกรอบหนึ่งนะ เออ มาดิครับผม ดอกนี้สี่พันห้าว่ะ เฮ้ย ตัวหนักจริง มาดิ แตกนอกอย่างดี แตกในไม่มีเลย โอ้โห อะไรครับเนี่ย มา จัดดอกนี้หนักๆไปหมื่นสองครับผมมาทุกคนเออ แตกหรือเปล่าวะขอให้เอาหน่อยนะเอาหน่อยนะเอาหน่อยนะ จะขาดทุนหรือเปล่าวะนี่เออก็เสียวๆอยู่เหมือนกันนะทุกคนนะ เอาดิ มาดิ เหือ อะเหือ เอื้อ ได้อยู่มาอยู่บักแตงหมูมาอยู่บักกล้วยก็มาปักกล้วย คูณแปดเองเหรอ โอ้โห มาดิดอกนี้ ขอหนักๆนะ ขอหนักๆแคนดี้ฟ้ามา ดอกนี้สองพันสามร้อยเจ็ดสิบหกบาทนะเออ มาดิครับผม อีกสามหมุนเออหมุนฟรี กล้วยมาอยู่สวยต่อหน่อยเออมาต่ออีกหน่อยต่ออีกหน่อย เออมาดิต่ออีกหน่อย เออองุ่นต่อดิ เออนั่นแหละกล้วยต่อกล้วยต่อกล้วยต่อ โอ้โหกล้วยไม่ต่อวะโอ้ ดอกนี้เท่าไหร่อ่ะ หมื่นสามนะเออกำไรมาแล้วว่ะทุกคนเออ มาดิมาดิมาแตกนอกอีกเท่าไหร่ เฮ้ยบอกฟรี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 อีกห้ายังไงยังไม่จบนะยังไม่จบนะ มาดิเออมาดิครับผมต่ออีก ตกนี้ตัวคูณโคตรเยอะทุกคน ดอกนี้เจ็ดพันสี่ร้อยบาทนะ มา เออเอาดิ ขาดทุนเยอะได้คืนมาหน่อยละกันเออมายังไม่หมดยังไม่หมดอีกพันหนึ่งขออีกดอกได้ไหม อีกดอกหนึ่งจังๆได้ไหม อีกดอกหนึ่งจังๆได้เออมาอยู่มาอยู่ หือมาดิครับผม ตัวคูณสิบไปก่อนเออได้อยู่ไม่เป็นไรเก้าร้อยบาทเออ มาดิ ทั้งหมด สองหมื่นหกสองร้อยแปดสิบหกบาทนะ เออเอาเรื่องจัดอ่ะวันนี้เอาเรื่องจัดอ่ะ ผมว่าจะเอาอีกสักรอบหนึ่งได้ปะทุกคนยังไงเออมาเจ็ดพันไป มาเลยครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจนะครับผมก็เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะผมฝากถอนขั้นต่ำแค่หนึ่งร้อยบาทเท่านั้นนะครับเออ ก็ฝากได้ธนาคารก็ทูมิเรตเนาะมารับชมกันต่อทุกคนมาดิ ตอนนี้คูณเจ็ดไว้สองร้อยสี่สิบห้าบาท มาอีก ว้าวบ่อยเกิน เหือ เหือมาอยู่คูณห้าสิบคูณห้าสิบ ตอนนี้คูณห้าสิบอ่ะ ยังไงเป้งเก้าร้อยโอ้โหมันแตกน้อยไปทุกคนเออ มันแตกน้อยอ่ะ มาดิ ไม่เป็นไรเราไม่เสียดายนะ ค่อยเริ่มใหม่เอาเออมาดิแคนดี้ฟ้ามาไหม โอ้โหแคนดี้ฟ้าไม่มา แต่ก็ได้อยู่ว่าหนึ่งพันหนึ่งร้อย สิบหกบาท เออ มาดิ เออ มาดิครับผม สวยกล้วยต่อไหม เออมาดิ โอ้โห ดอกนี้ ตัวคูณมาแล้ว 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 คูณอีกหน่อย โอ้โห ดอกนี้แตก เรียบร้อย ไป หมื่นหกนะ เออ มาดิ มาดิครับผม เออ อย่างสุดอ่ะ วันนี้อย่างสุดอ่ะ วันนี้โทษแบบจัดหนักจัดเต็มอ่ะทุกคน เออ ตั้งแต่ตั้งแต่เล่นเบ็ดน้อยมานะ วันนี้ขอเบ็ดหนักๆหน่อยแล้วครับ เออ มาดิ หมื่นแปดอ่ะ เอาดิ โอเค ยังไงดีทุกคน พอก่อนไหม หมุนเล่นๆหน่อยแล้วกัน เออ เผื่อมันเข้านะ เข้ามันบันเทิงเลยนะผม เออ โอ้โห หมุนหมุนธรรมดานี่ก็ก็เกลือเหมือนกันนะ ดีนะที่ซื้อต้นกิฟต์อ่ะ มาดิ อย่าบอกนะว่า <laughs> คงไม่เข้าให้หรอกนะทุกคนนะ เออ มาโอ้โห อะไรอ่ะ เออ มาดิ ถ้าคุณต้องการความเร็ว ผมเร็วแน่นอนนะครับ เดี๋ยวผมหนีเร็วแน่นอนครับ โอเคทุกคนสำหรับคลิปนี้ผมผมขอพอแค่นี้ก่อนนะครับผมไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ